ไปเด้อเปลี่ยนเรื่องอะไรเดี๋ยวที่บอกให้เขาลองลงมา
บรรยากาศ
โอ้ตำรวจเบารถนักบาท
นี่แข่งเรือยาวเลยนะ
พญาสารวัตรในไทยเลย หนากินน้ำเขาเราโหมากกินน้ำเขาเบียร์มากก็ยังกิน
อะไร
เอาเบียร์เหล้ามากยังกินน้ำอีก
หมูยอ ถือ นี่หมูยอ หมูยออะไรนะครับ หมูยออะไรนะครับอันนี้
แม่นินค่ะ
แม่นินนะครับ
พริกไทยดำ
อันนี้มันคือข้าวอะไรนะครับ อะไรที่เป็นกล่องเบอร์แล้ว ข้าวปั้น
หมออยู่
โบราณ
ขอนแก่นนะคะ
มุกดาหารเนี่ยครับ
ใช่ค่ะอร่อย
เป็นไง
อร่อย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เนื้อกินได้เลย
ต้มเป็ด
อันนี้อร่อย
เนี่ยต้มเป็ด
ต้อง
เห็นไหม
ลดปลอดจากการผ่อน รถยนต์สด
มุกดาหาร1 กิโลเนี่ยนะพี่นะ โน่นนะครับซ้ายหน้าเลย มุกดาหาร วินี่ทุยถ่ายรูปได้เนี่ย ข้างกำแพง ตรงไปเลยเว้ย ตรงไปเลยนะครับที่คนนั่นแหละคือตลาดอินโดจีนแล้วเนี่ย มันต้องไปวนด้านหน้าเลยเนี่ยเลี้ยวซ้ายนี่ได้ปะ ที่จอดรถเนี่ย เดี๋ยวพี่
ดูได้ปะ
เนี่ยเข้าได้เนี่ยเข้าได้8 ถึง 5 โมง
เพราะมันเนี่ยแหละมันเป็นถนนใหญ่ข้างหน้า
นี่อย่างเคยเข้ามาเลยงงว่ะบางที
ไม่เคยเข้ามาหรอกแต่รู้ว่าเห็นรถมันวิ่งไง
ไม่ตรงนี้มันจอดไว้ครับนี่ก็ตลาดอินโดจีน
พญาสารวัตรถึงหูเลย
นี่ตลาด
หรือว่ามีคนเก่ง ถูกคุณมาเรื่องตำรวจ
อินโดจีน
มาบ้านท่านจะนี่รู้นะ
โดนแม่น้ำโขงก็ฝั่งนู้นเลยนะ ขึ้นไปดูวะ บรรยากาศครับ
ไปบ่ต้องซื้อเลย
มุกดาหารมีงานเทศกาล
ถ้าสมมติว่า
ออกพรรษา
ไปบ่เห็นพญาสารวัตรนี่ กันเทพนี้สายฟ้ามากนี่หนาว
ว้าว
เมื่อเอาทันไปเด้อเปลี่ยนเรื่องอะไรเดี๋ยวที่บอกให้เขาลองลงมา
ครับบรรยากาศครับ
โอ้ตำรวจเบารถนักบาท
นี่แข่งเรือยาวเลยนะ
พญาสารวัตรในไทยเลย หนาว
แข่งเรือแข่งเรือ
ไอ้
เรือแข่งครับ
กินน้ำเขาเราโหมากกินน้ำเขาเบียร์มากก็ยังกิน
อะไร
เอาเบียร์เหล้ามากยังกินมันอีกเห็นดิจ้า บ่อยากมัน คือมาคนที่ ขับรถของท่าน
จัดมาแบงค์ อร่อยนะอร่อยแน่นอน แบงค์เอาไปด้วย
วานนะ
ชั้นหนึ่งกินเลยกินเลย
รอบรองชนะเลิศเที่ยวแรก
เนี่ย
และร่องน้ำสี่ใส่เสื้อ
ว้าว
สีแดงสลับกัน
หมูยออ่ะ ถือ นี่หมูยอ หมูยออะไรนะครับ หมูยออะไรนะครับอันนี้
แม่นินค่ะ
แม่นินนะครับ
พริกไทยดำ
ผลไม้ <laughs> นี่ครับไป นี่มาเดินตลาดครับไปเดี๋ยวเดินกลับแล้วครับ อันนี้มันคือข้าวอะไรนะครับ
อร่อยที่เป็นกล่องดูแล้ว
ข้าวปั้น
หมออยู่
โบราณ
ขอนแก่นนะคะ
มุกดาหารเนี่ยครับ
ใช่ค่ะอร่อย
เป็นไง
เนี่ยลอง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่กินได้เลย
ข้าวปั้นโบราณ
ขามันท่องเที่ยวไม่ต้อง
ไส้มันก็คือไส้ขนมเทียนเนี่ยข้าวเหนียว อ่ะเอาไง อร่อย
นั่นแหละ
เอาไง
อันนี้เดี๋ยวตัวเองก็หมด
ก็เป็นร้อนเลยนะ อร่อยอร่อยไหม อร่อยนะ
แต่เขายังร้อนอยู่
ตลาด
ไม่ร้อนก็อร่อยเนาะครับผม
ต้องไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อน
ตลาดอินโดจีนครับ
ไม่ร้อน
ข้าวปั้นโบราณ
ข้าวจี่ถ้าตัวเอง
มุกดาหาร นี่แกขวยเนาะอันนี้อะไรเนี่ยครับ
บ๊ะจ่าง
แล้วอันนู้นนะครับ
ข้าวต้มไส้เค็ม
อันนี้นี่ เป็นไง กินก่อนเลย เดี๋ยวกินเอง
แต้มอย่างเดียว สมมติว่า100
ตัวเมืองมุกดาหาร
ส่วนต่าง100 กว่าจ่ายเลย
เทศกาลออกพรรษาประจำปี
สมมติว่าเล่นแต้ม
แข่งเรือเนาะ
มากกว่าป๋า100ป๋าก็1,000 กว่าจ่าย
เดือนหน้าก็เริ่มมาแล้วนะ
อย่างกลางเดือนพฤศจิกาเนี่ย
เกี่ยวเป็นเดือนได้ไหมก็น่าจะเยอะน่าจะเป็นเดือนได้เหมือนกัน
มันอยู่
เจมาเดินตลาดตัวเมือง สุรินทร์นี่หอนาฬิกา พี่ด้วงอิ่มมะ ต่อไม่ได้นะ ป๋า อันนี้ข้าวอะไรเนี่ยน้ำเป็ดเหรอ ใหญ่มากเลยดูดิ เยอะมากอ่ะ
เป็นจานเลย
นี่อ่ะ ไส้หมูไส้หมู เป็ดย่างคูเมือง เจ๋งเลยนะ ว้าว มื้อเช้าวันนี้ครับ พามากินเป็ดย่างคูเมือง
แล้วคือเป็ดอ่ะ
ใช่พี่ด้วงกินเปล่า จริงเหรอโอ้ขาดคู่แข่งแล้ว ไข่เค็มนะพี่ชายกินได้ปะ
ปูปลา
ปูปลาร้านะอ๋อ นี่ แล้ว
ตักเลยตักเลยพี่ตักอะไรกันได้เลยครับเอาเลย
ต้มเป็ดเหรอ?